เวลาบนโลกใบนี้มีอยู่แค่3วัน คือเมื่อวานที่เราใช้ไปแล้ว กับวันนี้ที่เรากำลังใช้มันอยู่ และพรุ่งนี้ที่เราไม่รู้เลยว่าจะได้ใช้มันหรือเปล่า จงทำวันนี้ให้มีคุณค่าและดีที่สุด ดีชั่วตัวเรารู้ ถ้าคิดจะเล่นกับกรรมก็เหมือนเล่นกับไฟ วันนี้สะใจ แต่พรุ่งนี้ชดใช้กรรม
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ